ครับพา เอฟ ซี มาดู ปลาน้ำจืดนะครับพิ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 ธภัณฑ์ปลาน้ำโขงนะครับอุโมงค์ปลานะครับผม เนี่ยไปใกล้ๆเขาเลยนะครับเห็นไหม ไปไหนจะไปไหน อู้ ใหญ่จริงๆ ที่นครพนมนะครับ ดูครับเพื่อนๆ เป็นอุโมงค์นะครับเป็นกระจกนะครับผม กระจกชนิดหนาเลยนะครับ เนี่ยให้เรามาดูปลาใต้น้ำเลยนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดเลยนะครับผม
ฟ้าใสขึ้นเลยเหรอ
ดูครับ อย่าลืมมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ นะฮะเห็นไหม เขาโอ้ยปลาอะไรตัวเนี้ยอืม นี่ปลาอะไร เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่โลกใต้น้ำ โอ้ตัวนั้นใหญ่มาก กำลังมาไอ้ดำอ่ะ นี่มาแล้ว นี่ไอ้ดำมาแล้วนี่ โอ้
เป็นบัวดำมาแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่เลย
พยายามอยู่
เอา ไม่อ่านมาลูก
กลัวทำไมมันอยู่ข้างบน
นี่นี่นี่เห็นป่ะนี่
กลัวนี่มันกลัวแล้ว
ไงลูก
ไปไปเดี๋ยวลงแง้วคุณ
นะครับ ปลาน้ำจืดนะครับผม ที่พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ปลา น้ำจืดหนองหญ้านะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ
ของอาหารอย่าง
โอเคครับเพื่อนๆเอาภาพบรรยากาศความสวยงามมาให้ชมกันครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ